สวัสดีค่ะ เจ้เจี๊ยกแฟมิลี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกมาอัปเดตถั่วฝักยาวให้เบิ่งค่ะ ก่อนสิไปทำงานเนาะ นี่ ถั่วฝักยาว มีหน่วยแล้วค่ะ เจ้เจี๊ยกเก็บขายแล้วเนาะค่ะเนาะ <coughs> นี่ เก็บขายไปฝาก แรกๆนะเก็บไปฝากเพื่อนขายค่ะ ร้านส้มตำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เอาเบิดนะคะ มื้อวานนี่เจ้เจี๊ยกพักค่ะ พักหยุดมื้อหนึ่ง แต่ว่าก็ไปไสบ่ได้ดอกค่ะ เจ้เจี๊ยกเมื่อยแฮงอยู่หม้องเดียวเลย บ่ได้เฮ็ดฮอดสวน บัดนี้ก็ ก็พ่อใหญ่เพิ่นมาเก็บไปขายให้เจ้เจี๊ยกมื้อวานนี่ค่ะ ทำรายได้ให้เจ้เจี๊ยกอยู่เด้อค่ะ เจ้เจี๊ยกได้รายได้มื้อวานนี่แปดร้อยค่ะ นี่ <coughs> เจ้เจี๊ยกขายเองค่ะ เฮ็ดเป็นกำเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าได้แปดร้อยค่ะ นี่ค่ะ ผักหมน่ะแย่งอาหารกินนำ แย่งอาหารกิน กินนำถั่วเนาะ ถั่วก็บ่ค่อยขึ้นหม้องนี้ค่ะ คันแม่นเจ้เจี๊ยกเก็บขายก็สิได้เงินเนาะ ผักหมก็เด้อ แต่ว่าก็บ่ได้กินแล้วก็แถมบ่ได้ขายเนาะ นี่ค่ะ <coughs> พ่อใหญ่หดสวนค่ะ ก็เลยเสียงดัง นี่ค่ะ เพิ่นก็ใหญ่อีกแล้วมื้อนี้เนาะ ที่จริงต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ช่วงเพิ่นออกดอกออกหน่วยเนาะ แต่ว่าเจก่อนเพิ่นสิออกนะคะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็ไปทำงานเลย แล้วก็บ่ได้มาใส่ปุ๋ยให้เพิ่นนะคะ เนาะ เพิ่นก็ได้ประมาณนี้ แต่ว่ามื้อวานนี้เพื่อนพ่อใหญ่โทรมาบอกว่าคัน คันบ่ได้เอาไปขายก็เอาไปให้เพิ่นค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปขายเองเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าขายเองมันก็ได้ดีกว่าแล้วว่า ก็เลยไปขายให้เจ้เจี๊ยกมื้อวานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลูกเสี่ยงๆเวลาหน้าแล้งนี่ ช่วงนี้แตง แตง แตงล้าน แตง แตงกับถั่วน่ะค่ะ ผักทุกอย่างหมู่บ้านเจ้เจี๊ยกก็ไปตลาดอยู่ค่ะ แม่ค้าก็จ่มเนาะว่าของก็แพง ผักแพงไปเบิดซุอย่างจักสิขายแบบใดเพิ่นว่า นี่ค่ะ นี่ บัดนี้เพิ่นร้อนหลายน่ะ ถั่วก็เป็นหน่วยสั้นๆเด้ค่ะ เป็นหน่วยแบบบ่ค่อยสมบูรณ์น่ะค่ะ เนาะ ร้อนจนเจ้เจี๊ยกออกจากขนำน้อยบ่ได้น่ะค่ะ นี่ค่ะ หลังจากจบงานอีกสองมื้อ สองสามมื้อจบงานเจ้เจี๊ยกก็สิเริ่มเฮ็ดใหม่น่ะค่ะ เริ่มใส่ข้างถั่วพูเจ้เจี๊ยกเนาะ กระเจี๊ยบเจ้เจี๊ยกก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยกำลังใส่มื้อนี้ค่ะ มื้อวานนี้เพื่อนก็ ก็ขอซื้ออยู่ค่ะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกว่ามัน มันยังแข็งเนาะ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยกในเด้อค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็ไปเยี่ยมเพื่อนก็บ่ทันค่ะ แต่ว่าก็ไปทุกคนเนาะ แล้วก็เพื่อนๆที่ ที่เจ๊เจี๊ยกก็ไปซุมื้อเนาะเพื่อนเก่าเจ๊เจี๊ยกน่ะ เจ๊เจี๊ยกก็ไปเพื่อให้ให้เพื่อนเด้อค่ะ ไปเยี่ยมไปชมเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเจ๊เจี๊ยกก็บ่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเจ๊เจี๊ยกเมื่อยเนาะ ก็ไปแน่บ่ไปแน่น่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ไปก็บ่แม่นว่าบ่ไปเลยเนาะก็ไปอยู่ ก็ เจ๊เจี๊ยกยังบ่ทันได้ลืมเด้อค่ะเพื่อนๆเอ้ยเจ๊เจี๊ยกเมื่อยค่ะ เนาะเจ๊เจี๊ยกก็เฒ่าละ ก็บ่ทันได้ลืมค่ะ นี่ค่ะ ใส่ข้าง ก็ไปคือเก่าล่ะค่ะ เนาะ เพื่อนกันก็ไปคือเก่าแต่ว่าก็สิไปแบบ บ่ได้ บ่ได้ทุกคลิปหรือว่าบ่ได้ทุกเทื่อลางเทื่อเห็นแจ้งเตือนมาเจ๊เจี๊ยกก็เซยๆเจ๊เจี๊ยกไปบ่ไหวเนาะเจ๊เจี๊ยกก็นั่งเบิ่งซื่อๆน่ะค่ะ เนาะไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเฒ่าแก่ก็ ก็แบบว่าเฮาเร่งคันเฮาเร่งแล้วไว เฮาก็แล้วน่ะค่ะเฮาก็มีผลดีกับเฮาเนาะเจ้านายเพิ่นบ่ได้มา มาบังคับหรือว่ามาคุมเฮาทำงานดอกค่ะ เพิ่นตื่นก็สวยเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็เฮ็ดเองแบบว่าเร่งน่ะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยกในเด้อค่ะ ให้เจ๊เจี๊ยกไปนำแหน่ เพื่อว่า <laughs> เพื่อว่า ไปได้คือหมู่เนาะไปนำก้นหมู่ก็ยังได้ไปเนาะค่ะเนาะคัน เจ๊เจี๊ยกใจออกบ่ได้ไปนำหมู่ก็เซาเฮ็ดจั่งซี้นะค่ะก็สิคิดฮอดหมู่เนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ